Này chẳng, chán chân lũ tu em đi mãi mi wan, ya phân hay mạnh cần mãi mi thang tại hoa trái lâu yang mãi yong có mình lãng thương งแม้จะมีเพียงแค่หัวใจถึงแม้จะมีใครเขาท,ทุ่ทมเทให้เธอมากกว่าคำว่ารักจากคนนี้คนอยังฉันมันก็ดีแค่รักเธอเธอหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ไดี ไม่สมสักสีของชีวิตเธอก็ออกไปคนไปหาให้มันเจอที่เธอฝันแต่ถ้าวันไหนเธอเห็นความเป็นจริงว่าสิ่งที่เธอต้องการคือหัวใจก็กลับมาหาคนที่